สัปดาห์นี้เราจะพามารีวิวม้าแข่งถ้วยพระราชทานคิงคัพระยะ 47 เส้นครึ่ง 1,900 เมตร แล้วเราจะพาไปดูม้าชมม้าต่างๆที่ฟิตซ้อมเป็นยังไงกันเราจะดูต่างๆเนื้อตัวเขาถามเทรนเนอร์คนเลี้ยง ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงว่าม้าเขามั่นใจถึงขนาดไหน
เจาะลึกเลยนะ
เจาะให้ลึกเลยครับเจาะให้ลึกครับ
ถามได้ถาม
ถามได้ถามถ้าถามไม่ได้ผมก็ไม่กล้าถาม
ตอบไม่ได้อะ
ถ้าตอบไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรครับคือเขาให้พูดให้เราได้ขนาดไหนก็ขนาดนั้นนะครับ เอาแค่ไหนได้แค่นั้นเอาแค่นั้น เราเอาแค่ว่าเราจะพาไปชมทุกตัวแล้วกันที่สามารถพาไปดูได้
ไปยัง
จะไปเลยครับไปเลยครับ เราจะดูเบอร์หนึ่งเลยครับน้ำหนัก9 สโตนครับ วุฒิสุดลัก ของเทนอันครับเทนอัน เทนอันครับ การฝึกซ้อมเป็นไงครับมาตัวนี้
ก็ดีนะครับอยู่ในขั้นดีแต่มีอุปสรรคเล็กน้อยนะที่แล้ว
ฮะ
ก็ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
นิดหน่อย ไม่
ซ้อมดีครับ
ซ้อมดี
ซ้อมดีมากครับ
คือม้าเรา วิ่งระยะไกลเนี่ย เราจะฝึกซ้อมแบบไหนต้องมีดัดแปลงปรับปรุงอะไรไหม
ต้องมีครับต้องมีให้มันหนักขึ้นหน่อย
ให้มันหนักขึ้น
ครับ
เพื่อให้เขายืนระยะได้
ต้องดูส่วนประกอบของม้าด้วยครับว่ามันล้ามันอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ใช่คือกลับมาเราต้องซ้อมต้องอะไรทุกอย่าง
ครับ
ต้องดูเช็คแล้วจ็อกกี้เนี่ยซ้อมส่วนมากใครจะเป็นคนซ้อม
ธนโชค
ธนโชค
แล้วก็
คนจูงนี่ใช่ป่ะ
ครับคนจูง
ที่จูงเนี่ย
น้องชาย
น้องชาย
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันหมดเลยเขาทุกนี้คนนี้เขาก็รักกันดี
คนละแม่
<laughs>
อยู่ด้วยกันครับ
คือ ม้าเราเนี่ยคือนัดล่าสุดเนี่ยมีปัญหาเรื่องลูกซอง
ครับ
คือมันเป็นยังไงครับ
ผิดพลาดนิดหน่อย
ทาง นิดหน่อยคือเราไม่ได้เตรียมตัว
เพราะ
100% กันเราก็เอาม้ามายืดเฉยๆ
ครับ ครับ มัน
แล้ว
ผิดพลาดครั้ง
ม้าเราเนี่ย มันเนี่ยคือเป็นระยะไกลที่สุด
ครับ
ไกลกว่าดาร์บี้อีกแต่ม้าเราไม่มีทะเบียนดาร์บี้วิ่งไม่ได้คือม้าเราเทติดท้อง
วิ่งไม่ได้ครับวิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้
คือ
ระยะไกลเดี๋ยวนะ
ระยะมันไกล
ฝึกซ้อมยังไงเตรียมตัวยังไงกับการวิ่งระยะ
ครับ
1,900 เมตรเนี่ยครับ
ก็ซ้อมสองรอบก็น่าจะยืนได้ครับตามน้ำหนักตามซ้อม
คือ เพราะม้าเราได้วิ่ง CBM อะไรมาแล้วรีแมทก็วิ่งมาแล้ว
ครับ 35 เซนเคยวิ่งแล้ว
รีแมทเลยผิดเพราะ ขัดข้องทางที่เทคนิคนิดหน่อย
ครับ
ก็ถึงที่3 ก็ยังมีตำแหน่งอยู่
ครับ ครับ
แต่นั้นนี่คาดว่าใครจะเป็นผู้ขี่
จตุพลครับจตุพลครับจตุพล
จตุพลนะ จตุพล นั่นคือนี่ครับ
จึงเลือกจตุพลครับ
ฮะจตุพล
ก็ วางน้ำหนักอะตัวม้าเขาพอดีครับม้าเรา90เด็กเขาตัวประมาณ85
ออก
86
คือไม่ต้องถ่วงตะกั่วมาก
ไม่ต้องถ่วงตะกั่วมากครับ
น้ำหนักเป็น
ครับใช้น้ำหนักจ็อกกี้เป็นตัวถ่วงครับ
ตัว
คือแบกน้ำหนักเลยนะน้ำหนักจ็อกกี้สบายๆเลย ก็จตุพลนี่เขามาช่วยซ้อมด้วย
ซ้อมครับซ้อมครับ
แล้วคือตั้งใจตัวเนี้ยตั้งใจ มุ่งมั่นยังไงครับ
ก็หวังนะครับ
หวัง
ครับก็ ม้ามี ตีนดีนะครับ เก่งครับตัวนี้
ตัวนี้มันเก่งพ่อก็ชื่ออะไรนะฟูไซชิพีกษัตริย์
ครับ
เอามาพ่อเทศ แล้วก็
ติดท้อง
แล้วส่งประกวดกี่ตัววันนี้
สองครับ
สอง คุณแดนไทยมี2ตัวนะครับส่งประกวด2 ตัวแล้วอีกตัวตัวไหนครับ
สองตัวครับ นู่นครับนัดเรียกมา
อีกตัว
ลูกพี่ไอ้คนจูงนี่ใครเนี่ยหน้าตาคุ้นๆนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ธนโชคครับ
เดี๋ยวถามนิดนึงน้องนิดนึง ชื่ออะไร
ธนโชคครับ
ชนะโชค แล้ว
เลี้ยงเองขี่เองซ้อมเอง
เป็นไง
คนเลี้ยงไม่อยู่ครับ
ครับมาอยู่วันนี้เลยเป็น
เป็นคนจูงครับ
คนจูงแล้วก็มาตัวนี้ได้ซ้อมไหม
ซ้อมครับ
เป็นไงซ้อมการซ้อมเป็นไง
ซ้อมดีครับดีมากครับ
วันที่ซ้อมเป็นไง
ฟิตซ้อมดีมากครับ
ก็ตั้งใจนะ
ตั้งใจครับ
และตัวเนี้ย แล้วมี ดูถามเดี๋ยวถามใหม่ กลัวอะไรคนเลี้ยงมาแล้วคนเลี้ยงมาแล้วกลัวอะไร
คนเลี้ ยงบอกกตัวหลังครับ
กลัวตัวหลังตัวหลังก็คือม้าอะไร
วุฒิสุดเด่นครับ
วุฒิสุดเด่น
ถ้ากลัวไอ้ตัวที่ไม่กลัวก็ไปเลย
หลบกลัวกลัวหลบมาเลย เดี๋ยวมาถามอีกตัวหนึ่ง อีก ไปก่อนนะทีนี้วุฒิสุดรักเดินไปแล้วครับ อันนี้นะครับนี่ครับวุฒิสุดเด่น
วุฒิสุดเด่นครับ
พ่อแมมโบแลก
ครับ
คือพ่อดังเหมือนกัน
กำลังวิ่งดีครับช่วง
แม่ ซีเจลิตเติ้ลเลดี้ น้องวุฒิเดินเด่น
เป็นไง
จับติดติดจับติดติดจับติดติด
พี่นานเป็นไงบ้างครับตัวนี้
เป็นไงครับ
ซ้อมดีครับตัวนี้
คือ
เคลื่อนไหวคิงครับแล้วก็ จะวิ่งดาร์บี้ครับ
คราวที่แล้วล่าสุดรู้สึกจะวิ่ง
เข้าที่สองครับ
ที่สองแพ้ตัวกี้แพ้ตัวกี้
แพ้ วุฒิสุรักษ์ครับ
ขี่สบายแพ้ตัวกี้
พาวินขี่ที่สองครับ
แพ้ ทาวินเป็นผู้ขี่ แล้วคือ การฝึกซ้อม มันยังไงบ้างตัวนี้
ซ้อมดีครับ มันกำลังได้อายุครับ
กำลังได้อายุเลย
เริ่มโตเป็นสาวครับ
ดูช่วงนี้ว่า ตัวเป็นสาว
ครับ
สวยด้วย
อายุ
ก็
เท่าไหร่นะครับ
อายุ
3 ขวบกว่าๆครับจะเข้าสี่ขวบครับ
3 ขวบกว่า
คือ3 ขวบนี้กำลังวิ่งคิงคัพกำลังได้ที่เหรอ
ครับ ครับวิ่งคิงครับแล้วก็จะวิ่งดาร์บี้ครับ
กำลัง
อ๋อนี่จะ
อันนี้คือเหมือนว่าเราจะ
วาง
ลองฝีเท้าก่อน
ครับลองฝีเท้าคิงครับ แล้วก็จะวิ่งดาร์บี้ครับ
อ๋อ ดาบี้ถ้าเรามีโอกาสคงจะได้มานะ ได้มาอีก
ได้ขอบคุณมากครับเดี๋ยว
แล้ว
ยินดีครับยินดี
คือแล้วตัวนี้เป็นลูกแมมโบแลกนะม้าดังสายเลือดดังนะ
ท้ายหรือเปล่า เป็นรอบสุดท้ายที่เราไปดูครับ
ไม่ใช่มีไอ้นี่ก่อนรอบสุดท้ายก่อนรอบสุดท้ายลองสุดท้ายแล้ว3 ขวบ การพัฒนาฝีเท้าเขาเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นตลอดครับดีขึ้นทุกวันทุกวันครับ
คือ ตั้งแต่แรกเขาอ่อนเขาวิ่งยังไม่เท่าไหร่พอจนวิ่งมาถึงชั้นหนึ่งแล้วล่าสุด
เดี๋ยวนี้เขาเริ่ม รู้จังหวะวิ่งแล้วครับวิ่งเริ่มเป็นแล้วครับ
วิ่งเป็นแล้วเราให้ใครฝึกซ้อม
ครับ ก็ นำศักดิ์บ้างธนโชคบ้างครับ
น้ำศักดิ์บ้างธนโชค
ครับโชคศรีนิน
โชคศรีนินด้วยเหรอโอ้สำลีอ่ะ
ครับ
ซิปถามเบาๆได้ไหม
ครับ
รอบหนึ่งของโคราชเวลาเท่าไหร่ ตอนซ้อมนะ
ซ้อมนะครับ
ซ้อมเต็มระยะ
ก็ 15 เส้นก็42ครับ
42
ครับ
42
ต้องบวกว่าพี่กิมบวกอันนี้คือเผื่อแล้วใช่ไหม
คือเขาไม่ได้เผื่อคือเขาจับเวลา
พอดีครับพอดีครับ
ถ้าตามเทรนเนอร์เขาจะจับเวลาพอดีไม่เผื่อแต่คือเขาปล่อยสบายสบาย
42 ครับ
คลาย
ซ้อมดีครับซ้อมดีขึ้นทุกวันทุกวัน
คิดว่ายืนระยะได้ไหม
ตามซ้อมผมว่า มีเปอร์เซ็นต์ครับยืนได้ผม
มีเปอร์เซ็นต์เพราะไฟล่าสุดคือเขาแบกเริ่มแบกน้ำหนักได้และอะไรได้แล้ว
ซ้อมดีครับ ครับซ้อม
นัดนี้เขาได้น้ำหนักเขา
ครับ
82เมื่อใครแล้วเขาวิ่ง81ที่2 แพ้วุฒิสุดรักก็บวกมาอีกปอนด์เดียวเอง
ครับ ครับ
ก็คาดหวังว่าใครจะเป็นผู้ขี่
ผมวางเกมไว้ถ้าเกิด ไม่นั้นผมจะฤทธิชัยไม่นั้นก็
ฤทธิชัย
นำศักดิ์ครับ
ไม่ฤทธิชัยก็นำศักดิ์
ครับถ้านำศักดิ์ไม่ติดก็คงคาดว่าเป็นนำศักดิ์แต่ตอนนี้วางคนไว้ที่
โอ้
ฤทธิชัย
ฤทธิชัยไว้ก่อน
น้อง